สวัสดีครับนะนะวันนี้มาพบผมนะครับสำหรับยาคนหลังคันเบ็ดตกปลานะครับนะนะวันนี้ผมพานานะมาอยู่ที่หมายฟรีอีกหมายหนึ่งเป็นหมายบางไทรนะครับหมายบางไทรก็มีหมายค่อนข้างจะเยอะหน่อยเดี๋ยวผมก็จะทยอยไล่ไปให้นานะเนาะ ก็โอเคก่อนอื่นก็จะพานานะมาชมบรรยากาศแล้วก็ ฝากนานะกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิป ด้วยนะครับเผื่อว่าผมจะมีหมายใหม่ ที่นานะหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักเนาะก็โอเคฝากไลค์ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยครับนะนะเดี๋ยวผมจะพานะนะ ไปชมบรรยากาศของหมายนี้นะครับวันนี้ผมมาถึงประมาณสัก กี่โมงอะ เจ็ดโมงสี่สิบเนาะ ครับนะเจ็ดโมงสี่สิบนาที ก็โอเคเดี๋ยวผมพานาไปชมบรรยากาศของหมายเนาะ บรรยากาศของหมายก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่เลยบรรยากาศท้องทุ่งนานะครับนานานี่ครับ นี่นะครับบรรยากาศของหมายนะครับนานาเดี๋ยวผมจะพาไปลง ที่ตกนะครับมีนานาถ้าขี่มอเตอร์ไซค์มานาเขาไปแล้วลงไปข้างล่างแล้วนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะพานานาไปดูว่า บรรยากาศของหมายนี้จะเป็นยังไงนี่ครับ ประมาณนี้ผักค่อนข้างจะเข้านะครับนานะ นี่เลย นี่ครับ นี่บรรยากาศของหมายก็อยู่ประมาณนี้นะครับ หมายเช้าๆข้างจะร่มรื่นนะครับ ตีได้เลยนะครับตามสันเขื่อนนะครับ นี่ครับ นี่บรรยากาศของหมาย นี่ครับ นี่นะ นะเขาก็เดินเข้าไปข้างในครับก็สามารถตกได้นะครับ ก็เป็นหมายทางเลือกอีกหมายหนึ่งนะครับนะนะก็ มาลุ้นมาเชียร์กันว่าผมจะมีผลงานอะไรหรือเปล่าเนาะ ครับ นี่ครับบรรยากาศของหมายครับ โอเคนะครับนะบรรยากาศหมายก็จะอยู่ประมาณนี้ก็เหมือนเช่นเคยเดี๋ยวผมก็จะมี แผนที่ ให้นะนะอยู่ใต้คลิปแล้วก็มีเลขพิกัดอยู่ในคลิปเหมือนเดิมทุกๆคลิปที่ผมทำแนะนำหมายให้นานานะครับ นะครับโอเคระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะ ทยอย ลงเบ็ดนะครับนะนะเดี๋ยวผมจะทยอยลงเบ็ดเลยพอดีมีเหยื่อลูกกุ้งมานะครับมาใช้ลูกกุ้งดูว่าจะมีผลงานหรือเปล่าเนาะ ก็โอเค เตรียมอุปกรณ์ครับผมเย่ไป เราทำเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับนะ ก็เหมือนอย่างอย่างที่ผมเคยบอกกับนานาไว้นะครับเวลาลงเบ็ดเจอหมายใหม่ๆเราก็ต้องเช็คหมายก่อนว่า ข้างล่างมีอุปสรรคอะไรหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวผมจะลอง ตีลงไปดูก่อน ไปดูว่าจะมีอะไรติดเพราะว่าแถวบางไทรนี่ก็ขึ้นชื่อหน่อยนิดนึงเรื่องการลงข่ายนะครับนะนะ มันจะเยอะนิดนึงแต่เรามาดูว่า จะมีผลงานหรือเปล่าก็เห็นมีนานามาตกก็แสดงว่าน่าจะมีตัวอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะ มีปลาอะไรบ้างนะ เตรียมอุปกรณ์นิดนึงครับนะนะ เตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ เตรียมอุปกรณ์อุปกรณ์
ก่อนนะครับนะ ถือว่าเป็น
หมายทางเลือกให้กับชนะนะครับมอไซค์เข้ามาถึงหมายเลยนะครับนะแต่ว่าถ้ารถยนต์ก็จะเดินมานิดนึง ก็ได้อยู่มีที่จอดรถอยู่ นะครับรถยนต์ก็มีที่จอดรถแต่ก็อาจจะต้องเดินเข้ามานิดนึงแต่มอไซค์ก็ขี่เข้ามาถึง หมายที่ตกเลยนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูกัน ครับผมนะเดี๋ยวผมจะทยอยลง ลูกกุ้งก่อนนะครับลองดูว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับ เตรียมเบ็ดก่อนนะครับนะ เกี่ยวเยอะกัน ครับผม นะมาดู นะครับ อาจจะแสงอาจจะมืดหน่อยนะครับเพราะ นี่ครับ มีลูกกุ้งผมนะครับมาลองดูว่าจะมีผลงานหรือเปล่าเดี๋ยวผมไปตีดูก่อนเพราะ หลายที่ก็อาจจะอุปสรรคอาจจะต้องเยอะหน่อยนิดนึง ไม่รู้ว่าอะไรติดบ้าง นะครับ เสียไปแล้ว คันที่สองตามมานะครับ ลงจากสองคันก่อนนะครับ ลูกกุ้งเรา สิบฟุตก็ตียากนิดนึง ไม่ โอเคครับผมตามผลงานครับ ลูกกุ้งนะครับ โอเคครับนะเดี๋ยวทยอยลงเบ็ดคิดว่าจะ น่าจะมีอุปสรรคอยู่ในเกตจะมีข่ายอยู่ใกล้ๆนะครับหมายนี้ เอาไว้เป็นหมายทางเลือกให้กับนาๆแล้วกันนะครับแต่เราดูว่าวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่า เนาะไม่ต้องตีไกลครับ ตีใกล้ๆหน่อย อืม อีกผลงานหนึ่ง โอเคครับผม โอ้ พึ่งตั้งพึ่งตั้งนะ ตีไกลได้ไหม
ตีได้แต่มันจะมี
น่าจะทุ่นเขาหรือเปล่าทุ่นขายไหมขาวๆนั่น
ไม่ได้ใช่
ใช่ไหมนี่นะ
จะมีกิ่งพวกกิ่งไม้
กิ่งไม้ครับ
ตอนนั้นมันเป็นพวกไอ้เนี่ยแต่ไม่รู้ตอมัน มันมีพวกตอใหญ่มันมีกิ่งไม้พวกไอ้เนี่ยที่เขารื้อไป ทำซุ้มรื้อซุ้มไว้
หรือซุ้มนะครับพวกทำซุ้มใช่ไหมนะ
ไม่ทำซุ้มหรอกเขารื้อป่าอย่างเงี้ยที่ว่าน้ำลงที่ว่าน้ำมา
อืม ช่วงน้ำมานะ ผมเลยไม่กล้าจะตีไกลไงเนี่ยกลัวเนี่ยก็เลยที่น้าบอก
ไม่เคยไปตีไกลที
นะ แต่ว่าขายเยอะเนาะนู่น เพียบ <laughs> มาลุ้นกันว่าจะมีผลงานหรือ อ้าวมันก็ได้อยู่เนี่ย มาแล้วครับหมายนี้นะครับ หมายนี้น่าจะมีปรากฏนะครับนะนะ นี่เลย กดดำนะครับ นี่ครับ ครับผมเลยนะช่วงนี้ก็ช่วงประมาณสักเวลาสักประมาณสิบเอ็ดโมงนิดๆนะครับ วันนี้เรามาเจอกับ กองทัพผักอะไรนะครับนะ <laughs> ไม่ต้องดันแล้วผักเยอะมาก ผักเราเจอกับกองทัพผักนะครับนะ นี่นะครับ มาแล้วนะครับนี่เลย ที่เราตกกันนะครับ นะครับมาเต็มหน้าน้ำแล้วนะครับ ผัก แน่นอน นะแล้วเขาก็ดันอยู่ตรงนู้นอยู่ นะครับ ครับถ้าผักเข้าแล้ว ผลงานอาจจะไม่ค่อยเข้าเป้านะครับนะนะวันนี้ ก็ถือว่า เป็นหมายทางเลือกให้กับนานาแล้วกันสำหรับหมาย แถวแถวบางไทรนะครับแถวแถวศูนย์ศิลปาชีพบางไทรเนาะ แล้วผมก็จะมีเลขพิกัดชีวิตแล้วก็มีลิงก์แผนที่ ไว้ที่ใต้คลิปให้นานะเหมือนเดิมนะครับเผื่อเป็นหมายทางเลือกให้กับนานะนะครับ เป็นเป็นหมายธรรมชาตินะครับนานะค่อนข้างจะแล้วแต่ ใครจะมาเจอลักษณะแบบไหนนะครับ เนาะ ใครมาเจอไม่เจอผักก็โชคดีไปใครมาเจอผักก็ ถือว่ามาเปลี่ยนบรรยากาศเนี่ยครับหมายก็จะค่อนข้างจะร่มรื่นอยู่ช่วงเช้าๆเนาะ ค่อนข้างจะตกได้ทั้งแนวเลยนะครับนะนะ เนี่ยครับ นี่เลย โอเคครับผมเดี๋ยวถ้าผักยังเยอะอยู่เดี๋ยวเราก็จะ ตัดไป ปิดคลิปไปเลยเนาะเพราะว่ามันก็ ตกไม่ได้ก็ถือว่าเป็นหมายทางเลือกให้กับนานาแล้วกันนะครับเผื่อนานามาแล้วผักไม่เข้านะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวรอสักครู่ครับผม นี่ น้ำค่อนข้างดีอยู่นะครับวันนี้ ครับน้ำค่อนข้างจะใสเลยแหละ แต่ว่าผักมันเข้า น้ำดีอย่างนี้ก็ถ้ามีตัวกินแน่นอนนะครับ ครับผม นะช่วงนี้ผักเข้านะครับเป็นเวลาประมาณสัก ห้าโมง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีเนาะ พอดี อย่างที่บอกว่าถ้าผักเข้าถ้าเราไม่ทนก็จะแยกย้ายนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับ ว่าเราจะมีผลงานอะไรหรือเปล่าเนาะ นะครับดูดูผลงานก่อนจะดูว่าจะ ย้ายหมายหรือว่ายังไง ผลงานอาจจะไม่ดีเท่าเท่าไหร่นะครับ งานเรานะครับ อาจจะไม่มีช็อตนะครับนะนะเพราะว่า อยู่คนเดียวนะครับนะนะ นี่ครับ นะครับ นะครับ งานเนาะ งานก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่ครับนะ งาน ฝากไว้เป็นทางเลือกนะครับนะนะ สำหรับไม้นี้เนาะ ดูนะครับผักค่อนข้างจะ เยอะเลย นะครับ ก็โอเคอย่าลืม นะนะฝากนะนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับยาคนหลังคันเบ็ดตกปลาด้วยนะครับแล้วจากนี้เดี๋ยวผมก็จะ กะขากลับนะครับก็จะกลับแล้วก็เดินไอ้ขับรถไปดูว่าจะมี หมายไหนพอจะเข้าได้หรือเปล่าเนาะหมายใกล้ๆแถวนี้เนาะ หรือหมายนี้เราก็ต้องขออำลาไว้ด้วยแค่นี้แล้วกันนะครับ โอเคครับผมเจอกันครับไปดูว่าเราจะพาไปที่ไหนนะครับถ้าไม่มีที่ไหนเราก็ปิดคลิปไปเลยนะครับนะนะสำหรับคลิปนี้ฝากไม้นี้ด้วยสำหรับเป็นทางเลือก ไม้สำหรับทางเลือก โอเคครับผมนะนะเมื่อกี้เราลัดเลาะจากบางไทรมาเนาะ ย้อนกลับมาทางกลับบ้านของเราเนาะแล้ววันนี้ผมมาแวะที่สามโคกแล้วกันนะ เดี๋ยวมาดูหมายนี้นะ หมายใกล้ๆบ้านนะครับ ลองดู และตกเดี๋ยวนี้ก็เวลา บ่ายโมงแล้วบ่ายโมงครึ่งแล้วนะครับ ดูมองเห็นป่ะ มันบ่ายโมงสามสิบสามแล้วมันทยอยลงเบ็ดนะครับ เราไปสองคันแล้วนี่ครับบรรยากาศของหมายนี้นะหมายนี้ก็เหมือนเคย ผมจะใส่พิกัด จี พี เอส ให้นานาเหมือนเดิมนะครับ เป็นหมายทางเลือกแล้วกันครับ นี่ครับ อยู่ใกล้โป๊วัดสิงห์เนาะ น่าหลายท่านรู้จักดี นะครับอยู่ประมาณนี้เหมือนเดิมมาแวะเป็นการแนะนำหมายอีกหมายหนึ่งแล้วกันทริปนี้เนาะ พอหมายที่แล้วข้างผักก็ต้องเข้าแถวบางไทรมาดู หมายนี้ว่าจะมีผลงานอะไรหรือเปล่าผักก็เริ่ม เริ่มลงมาแล้วจากบางไทรเนาะเรามาอยู่สามโคกนะครับก็อยู่ประมาณนี้ อ่า โอเคเดี๋ยวรถเราจอดอยู่ตรงนี้ รถเราก็อยู่ประมาณนี้นะครับนี่ครับ รถอยู่ประมาณนี้ นั่นแหละแบตตัวนั้นแหละอ่ามีน้องเขาเจ้าเจ้าถิ่น คนเจ้าถิ่นจะใช้อะไรใช้ใช้ใช้กุ้งเนี่ย ใช้กุ้งนะ ตีประมาณเลยเหรอ เอา เอาเกี่ยวเกี่ยวเบ็ดยัง ได้เบ็ดยัง เนี่ยเบ็ดเบ็ดเบ็ดมัดไว้แล้วอ่ะเนี่ยเนี่ย ได้ยัง เดี๋ยวนี้เดี๋ยวทยอยลงเบ็ดนะครับนะ เจอเจ้าถิ่นนะครับ เจ้าถิ่นมาขอเบ็ดไปตกคันหนึ่งน้องชื่ออะไร
ชื่อบาส
ชื่อบาสอยู่ปอไหนละ
อยู่ปหนึ่ง
ปอหนึ่งอ๋อเท่าลูกลุงเลย ปอหนึ่ง
เดี๋ยวติดเบ็ด
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเดี๋ยวเกี่ยวให้ อืม เนี่ยเกี่ยวเงี้ยเกี่ยวกุ้งใจ ลุงใช้เบ็ดแต่แค่ตัวเดียวเกี่ยวนี้ จะให้เกี่ยวโดนหลังมันโดนข้างๆมันเกี่ยวโดนข้างๆ อ่ะเกี่ยวทะลุเลยอ่ะไปดีๆนะ อ่ะ สอนปู จะเป็นปูในอนาคตนะครับ บูติแต่ต้นไม้มีใบก็จะ ล่มอยู่ เอาตีเลยเร็ว
จะคว่ำไหมเนี่ย
ตี นั่นเห็นไหมคอมเลย ไปทางนู้น เออไปทางนู้นเลยเออข้ามเบ็ดไป มาดูครับ เราใส่ติป ปลาเล็ก ลูกปลาเล็กดูมีปลาอะไรบ้างปลากระแหใช่ไหม
ปลาแห ปลาปลากระโถปลาอีสกแล้วก็ปลากระโถ
ดูดูน่ะผักมาแล้วนั่นผักมา จะโดนเบ็ดเราไหม เฮ้ยโดนเบ็ดเราแน่เลย โอเคผมมาดูผลงานหมายนี้นะนะนะ หมายนี้มีปลาดุกหนึ่งตัว เดี๋ยวดูปลาดุก นี่เลยให้ชมปลาดุกกัน ทำลายหมายปลาดุกตรงแถวนี้ย่านนี้ปลาดุกเยอะ นี่ ปลาดุกได้มาหนึ่งตัวเนาะเดี๋ยวนี้ช่วงประมาณสัก บ่ายสามแล้วจะบ่ายสามครับ บ่ายสองนิดๆจะบ่ายสามได้ปลาดุกมาหนึ่งตัวเนาะ นี่ครับมานะ
ปลาเล็กอะ
ปลาเล็กก็อยู่นี่นี่แหละ นี่นะครับ หมายนี้ปลาดุกหนึ่งตัวเป็นผลงานนะครับ ไม่ใช่เคยสำหรับหมายนี้เดี๋ยวผมมีเลขพิกัด ไว้ให้นะนะเหมือนเดิมเป็นทางเลือกสำหรับหมายนี้นะ หมายฟรีอีกหมายหนึ่งนะครับ หมายฟรี
ผมมีคนตกได้
เออผมมีคนตกได้นะครับของน้องเขา นี่ นี่
ลุงเดี๋ยวย้ายไปตกโปะป่ะ
ไม่ได้ไปแล้วแล้วลุงจะอำลาแล้ว
อำลาเนี่ย
ลุงจะปิดคลิปแล้วจะกลับบ้านแล้วมาให้นี้พอแล้วเหนื่อย งูง่วง โอเคครับผมก็ยังไงก็ฝากสำหรับยาคนลังคันเบ็ดตกปลาด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับยาคนลังคันเบ็ดตกปลานะครับสำหรับทริปที่เราไปบางไทรมาผลงานก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็พอมีตัวบ้างนะครับกับคลิปนี้ก็จะมีสองหมายเนาะ ไว้เป็นหมายทางเลือกเป็นหมายฟรีที่ผมพยายามจะ หาหมายใหม่ๆมา ฝากแม่น้าแล้วกันเนาะโอเคครับผม นี่ครับ
กดฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย
เย้บ๊ายบายดีมือโปรอนาคต
ขอคนละหนึ่งไลค์นะคะ
นี่ บายนี่หมาย ที่สามโคก นะครับ ปทุมครับนี่ครับเป็นหมายอยู่ประมาณนี้รถจอดได้นะครับนะนี่ เดี๋ยวใส่เลขพิกัดไว้ให้เลยผักมาแล้วผักมาแล้วได้เปล่าผักมา
มาเลย